สวัสดีครับ ช่างดอยโซล่าเซลล์นะครับ ทีมงานไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็มครับวันนี้นะครับเรามาติดตั้ง โซล่าเซลล์ ชุด Easy Slim นะครับวันนี้แผงบางนะครับ
Easy Plug Easy Slim 100 วัตต์
ชุดนี้นะครับ800วัตต์นะครับเราติดตั้งแผง slim นะครับแบบบาง2แผงนะครับ410วัตต์ ขั้นตอน การติดตั้งบนหลังคาล้นคู่นะครับ ตอนนี้เราต้องตัดหัวน็อตนะครับที่เป็นปอปลาออกนะครับเพื่อไม่ให้หัวน็อตมันแทงกับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ
แต่ตั้งปลายเข้ากับ นี่ประมาณปลายนะ
ถ้าเราตัดหัวน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ต้องทำการขัดแต่งหลังคานะครับให้เรียบเนียนครับไม่มีฝุ่นเกาะไม่มีสนิมไม่มี
โชว์ครับทั้งคู่เลย
ไม่ให้มันเป็นขุยนะครับถ้าเกิดว่าหลังคาไม่สะอาดครับเดี๋ยวเราใส่
ย่ำแอนไหม เยอะปะเยอะปะ
กาวยึดไปนะครับก็จะไม่แน่นนะครับ ชุด Easy Slim ครับวันนี้
รออย่าจับหัวนอนเลย
แผงรุ่นใหม่ครับแบบบางครับ ติดตั้งชุดนี้ครับ ชุดนี้นะครับ พี่พันธ์นะครับติดไป2ชุดแล้วนะครับ ชุด Easy Plug นะครับ ติดไป2ชุดแล้วนะครับ ค่าไฟลดเห็นผลนะครับก็ติดเพิ่มอีก1ชุดนะครับชุดนี้800วัตต์เลยนะครับ เปิดแอร์2ตัวตอนกลางวันได้สบายเลยนะครับ นี่ครับหลังคาเก่านะครับก็จะเป็นขุยแบบนี้นะครับ
โอ้ยใจแก้วขนาดนั้นเลย
นี่ครับ
มี10
เราก็ต้องขัดแต่งนะครับให้สะอาดนะครับ
นำถึง
เสร็จแล้วค่อยใส่กาวลงไปแล้วก็ยึดแผงนะครับ
แผ่นกลาง
แผ่นแรกนี่
แผ่นแรก
ไปถึงแผ่นกว่า
ผมว่า มันดูสีเก้งดิสีกระจอกอยู่
นะครับขั้นตอนการขัดนะครับเราก็ใช้แปรงทองเหลืองนะครับ ขัดที่มันเป็นขุยออกนะครับ
แผ่นทองเหลืองนี่แผ่นน้ำเงินได้
ขัดให้สะอาดเลยนะครับ แล้วก็ปัดครับ เดี๋ยวก็ทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ จะช้าหน่อยนะครับ แต่ว่า ต้องติดให้มันแน่นครับ นะครับ เราขัดกระเบื้องครับ เราจะใส่กาวตรงไหนแล้วก็ขัดตรงนั้นไปเลยนะครับ จุดนี้เป็นยึดกาวครับ อายุการใช้งานของกาว 20-25 ปีนะครับ แบบเท่ากับแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ
ลงน้ำหนัก
นี่ครับ
หัวน็อตเอา ใช่แผ่นนี้เราจะได้ใส่ มีแผงมาได้
ครับ เสร็จแล้วแล้วก็ปัดทำความสะอาดนะครับ ให้ผิว ที่เราจะใส่กาวให้มันเรียบเลยนะครับ จะได้ติดกาวได้แน่นหนาครับ หลังคาลอนคู่ครับ มี น็อตตัวปอปลาโผล่ขึ้นมาก็ตัดออกนะครับ
เดี๋ยวอู้ก่อนพี่ยามโทรศัพท์อ่ะ
ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ นี่ครับชุด Easy Plug ครับ Easy Slim ครับแผงบางครับ วันนี้ เราจะมาติดตั้งชุด แผงบางรุ่นใหม่นะครับ
เออนะง่ายกว่า
ชุดนี้ครับเราก็เดินท่อลงไปข้างล่างนะครับ สอดสายนะครับชุดนี้ต้องต่อขนานกันนะครับ
ผมขอหักก่อนนะก่อนพี่โด้ง
บนหลังคาครับเราสอดท่อร้อยสายลงไปข้างล่างครับ ติดตั้ง ชุด ไมโครอินเวอร์เตอร์ครับ800 วัตต์ข้างล่างครับ
ไป
ยาว มา
แป๊บแป๊บแป๊บไป ไป ไป
เดี๋ยวพอเทปดีๆเนอะอ๋อพี่เบา
ไป เบาเบาเบาพี่ เทปไหน เทปอยู่นี่ผมมีเสร็จแล้ว
พอเทปที่หมายไว้อ่ะเนี่ย
ฮะ ตรงนี้มีเหรอ
มีกะ มีสักแสนนะได้
ขั้นตอนนี้ครับ
พี่มาดิตรงนี้
เราทำการเดินท่อร้อยสายเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการขึ้นแผงโซล่าเซลล์นะครับ โซล่า Slim ครับวันนี้410 วัตต์ครับยี่ห้อ PSI ครับ
โอ้นะ
ตัวนี้ครับ แผง slim ครับผมโค้งงอได้ครับแผ่นบางครับ นี่ครับ ยกคนเดียวได้สบายนะครับพี่ลองยกเลยครับ โอ้โหเบาบางครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเราก็จะทำการขึ้นแผงโซล่าชุดนี้นะครับ ติดบนหลังคาครับผม นี่ครับแผงโซล่า Slim ครับขึ้นมาแล้วครับหนึ่งแผงครับ สองแผงอันนี้นะครับเป็นแผงรุ่นเก่าครับที่เป็นขอบอลูมิเนียมครับ อันนี้ครับแผงแผ่นบางครับยกคนเดียวสบายเลยครับ นี่ครับ
มันเป็นยังมันเป็นยัง ลูกพี่ถ่ายละ
นะครับ ทีละ2แผ่นก็ได้นะครับ นี่ครับ เบาหวิวเลยครับ ตอนนี้ลมมาครับจะปลิวแล้วครับ
แผ่นประมาณ7 โล
<laughs> คนจะปลิวไปกับแผงแล้วครับลมมาแรงครับมาครับ นะครับเดินมาแล้วครับ ประหยัดพลังงานครับประหยัดคนครับ แผงรุ่นใหม่ผลิตไฟได้ ดีกว่านะครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับเราใส่กาวนะครับ นี่ครับใส่ให้เยอะเลยนะครับกาวนี่เราใส่ให้แน่นหนาเลยครับ
เดี๋ยวลงมาหน่อย ลง
ครับทากาวครับ
เดี๋ยวนะพอละ
นี่ ยาวเลยนะครับ นี่ครับเราก็ใส่กาวทั้ง ให้มันได้เยอะที่สุดนะครับ ก็จะได้แน่นหนาครับ
น้อยไป น้อยไป คิวบีบลองเอา
เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนทากาวครับ ไม่ยุ่งยากครับผม ใส่ให้เยอะที่สุดเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะเอาแผงขึ้นมาใส่นะครับพร้อมกับ เสียบหัว MC4 เข้าขั้วเลยนะครับบวกลบครับ นี่ครับ สายเราเตรียมไว้แล้วครับก็เสียบเข้าไปเลยครับ สบายเลยครับเบาบางครับนี่เรียบร้อยครับเสร็จแล้วเราก็ เอาแผงขึ้นไปติดเลยนะครับ
นี่กัน นี่ประคองไว้ ประคองไว้ประคองไว้
มันต้องยกสองคนเลย
นะครับ เราแผงขึ้นวางเสร็จนะครับแล้วก็ รีดนะครับ นี่ครับต้อง เบามือหน่อยนะครับเพราะว่าแผงแผ่นบางก็ ไม่มีกระจก ข้างหน้านะครับ นี่ครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็สวยงามนะครับ นี่ครับ รีดให้เรียบนะครับ
ถ้าผมรู้ได้30,000วะ ขึ้นทั้งหมื่นไหมเหรอ
นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ
นี่แล้ว
นี่ครับรีดให้เรียบเลยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็สวยงามครับ นี่ครับ ถ้าอยู่ถึง3ชั่วโมงครับก็จะติดแน่นครับ24ชั่วโมงแน่นปึ๊กเลยครับรับรองดึงไม่มีหลุดนะครับ ทดสอบมาแล้วครับ
ตอนที่เขาสัมมนา
นี่ครับ
เขาทำ
นี่ครับ
ตีกับซีแพค
ติดกาวเรียบเนียนแล้วครับ
เออไม่ชีดอ่ะ
นี่ครับ ก็ใส่ให้เยอะที่สุดนะครับ แน่นหนาครับ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ1แผ่นครับเดี๋ยวแผ่นที่2ครับก็ตามมาครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนใส่กาวเลยนะครับ ใส่กาวเลยครับ เห็นความแตกต่างเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้ชิดติดหลังคาเลยนะครับไม่ต้องเจาะหลังคาครับ ถ้าลูกค้ากลัวน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ ก็ โซล่าเซลล์ Slim ครับ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนครับ เรื่องการผลิตไฟก็ดีกว่าครับระบายความร้อนได้ดีกว่าครับ มีข้อดีข้อเสียครับก็เลือกใช้ตามลักษณะหน้างานครับ ตามความต้องการของลูกค้าครับ ข้อดีก็มีครับข้อเสียก็ต้องมีอยู่แล้วครับ แผ่นที่2ครับ พร้อมแล้วนะครับ มาแล้วครับแผ่นที่2ครับ ยกมือเดียวก็ได้นะครับเนี่ยไม่หนักครับเบามากครับ นี่มาแล้วครับ
ใส่หมวกเพื่ออะไร ใส่ที่มันแล้วบ่ะ
ครับ นี่ครับ ขึ้นมาวางแล้วก็
ตรงหัวนอนห้ามกด
รีดเลยครับ
เนอะหัวนอนห้ามรีด
นะครับ รีดตรงที่เราติดกาวไว้ก็พอนะครับ นี่ครับ นี่ครับเรียบเนียนเลยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับแค่นี้ครับผม แผง PSI ครับ โซล่า Slim ครับ แผง mono half cell นะครับ410 วัตต์ครับ ชุดนี้ใช้กับ ชุด micro inverter ครับ800 วัตต์ครับผม ประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ400 ถึง 500 บาทนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม แผง PSI Slim ครับ แผ่นบางครับ ติดกับโครงหลังคาเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ แผ่นเบามากเลยครับ ตอนนี้เราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ลงไปทำการติดตั้งเดินสายข้างล่างนะครับ ติดตั้งง่ายมากครับผม
ของแท้ป่ะของดี
ขั้นตอนนี้ครับเราลงมาทำการติดตั้งเดินสายครับ ที่เดินลงมาครับ Easy ปลั๊กครับ บ้านพี่พันธ์ครับติดไปแล้ว2ชุดนะครับ ลดค่าไฟได้ครับติดเพิ่มอีก1ชุดครับ800วัตต์ คราวนี้เปิดแอร์2ตัวได้สบายเลยนะครับ นี่ครับ
พอเขาต้องเข้าใจว่าเจ้าแบบมันก็เอแปลว่าเอ
นี่ครับชุดนี้ครับ800วัตต์ครับตัวใหญ่ครับ นี่ครับสายที่เดินลงมาครับเราก็เอามาเข้าตัวต่อขนานข้างล่างนะครับ นี่ครับเพื่อยืดอายุการใช้งานครับไม่ให้ต่อบนหลังคานะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับตอนนี้เราวัดแรงดันของแผงนะครับ ตอนนี้2แผงต่อขนานกันนะครับ แรงดันแผง37โวลต์ครับตอนนี้ได้ 36.4 ครับ ใกล้เคียงครับผม ได้มาตรฐานตามสเปคครับ ตอนนี้เรากำลังจะทดสอบครับ เปิดแล้วครับ ไฟขึ้นแล้วครับ เสียบปลั๊กยัง ตัวใหญ่มากนะครับตัว800วัตต์ตัวนี้นะครับ เทียบกับตัว400วัตต์ข้างบนนะครับ2ตัวครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวที่3ครับ ตัวนี้นะครับเป็นเบเกอร์ DC นะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ micro inverter นะครับ800วัตต์ครับยี่ห้อ PSI ครับ ตัวนี้เป็น Wi-Fi ครับสำหรับเช็คการผลิตกระแสไฟฟ้า เช็คการผลิตไฟใช้ภายในได้นะครับ ดูผ่านแอปพลิเคชัน PSI Energy นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวกันไฟตกไฟกระชากนะครับ ใส่ไว้ไม่ให้ไฟตกไฟกระชาก แล้วทำให้เครื่องพังเสียหายนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ชุด Easy Slim ครับ ชุดอินเวอร์เตอร์ micro inverter 800 วัตต์นะครับ ชุดนี้ครับใช้แผงโซล่าเซลล์ Slim นะครับ แผ่นบางครับ 410 วัตต์ 2 แผงครับ ช่วยประหยัดค่าไฟเดือนละ 400 ถึง 500 บาทต่อเดือนนะครับ ชุดนี้ติดเป็นชุดที่ 3 นะครับ บ้านพี่พันธ์ครับ บ้านที่ลำพูนครับ ขอบคุณพี่พันธ์นะครับ ที่มั่นใจในทีมงานช่างดอยโซล่าเซลล์ครับ ติดชุด Easy Plug มาปีกว่าแล้วนะครับ มีปัญหาแล้วก็แก้ไขซ่อมแซมเพิ่มเติมให้พี่พันธ์ตลอดครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ชุด Easy Slim ครับ ติดตั้งง่ายครับ แผ่นบาง ราคาประหยัด ติดต่อช่างดอยโซล่าเซลล์ได้ครับ เช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ขอบคุณครับ